สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็ฝากแชร์ให้กับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมด้วยนะครับ วันนี้พี่จัมโบ้ก็จะมีทีเด็ดบอลบอลเต็งบอลคัดเน้นๆมาอีกเช่นเคย แต่ก่อนที่จะเข้าไป ฟังวิเคราะห์บอลหรือทีเด็ดบอลของพี่จัมโบ้เอนั้นก็พี่จัมโบ้เอขอฝากครับไลน์ส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอนะครับ @jam688 ตรงนี้เนี่ยใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับพี่จัมโบ้เอสามารถที่จะเข้าไปที่ไลน์เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์คำว่า @jam688 ได้เลยนะครับผมแล้วพี่จัมโบ้เอก็ต้องขอบอกว่าพี่จัมโบ้เอนั้นมีห้องพรีเมียมไว้คอยบริการอยู่ 2 ห้อง ทั้งห้องกีฬาแล้วก็คาสิโน กีฬาก็จะมีการให้ทีเด็ดกันทั้งวันส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะมีการ วิเคราะห์บอลนะครับผมเป็นการไลฟ์สดวิเคราะห์บอลนะครับก่อนการเตะนะครับผมแหมสนุกสนานกันมากๆทั้งเซียนทั้งสมาชิก ส่วนคาสิโนก็จะมีการนำเล่น 5-6 รอบต่อวันถ้าใครสนใจนะครับผมก็เข้ามาสอบถามพี่จัมโบ้เอได้เลย แล้วบอกเลยว่าไม่ต้องมีค่าเข้าห้องไม่ต้องมีค่าดูแลห้องแต่อย่างใดแต่มีเงื่อนไขบางประการเท่านั้นเองนะครับที่จะเข้าห้องพรีเมียมได้ ถ้าใครอยากจะเข้ามาสอบถามพี่จัมโบ้เอก็เข้ามาที่ไลน์เข้าไปที่เพื่อนๆแล้วพิมพ์คำว่า @jam688 ได้เลยนะครับผมมาครับวันนี้เนี่ยที่เป็นทีเด็ดหรือที่พี่จัมโบ้หยิบมาวิเคราะห์กันก็จะเป็นฟุตบอลไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับผมคู่จะเป็นคู่ระหว่างทออาคูเลลี่ครับที่อยู่อันดับ 10 ของตารางพบกับเวสมาเนียที่อยู่อันดับ 2 ของตารางคู่นี้เนี่ยราคาที่เปิดมาล่วงหน้านั้น ให้เวสมาเนียต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกนะครับผมคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของค่ำคืนนี้จากที่พี่จัมโบ้เอ ไปดูราคามาดูสถิติและฟอร์มการเล่นมาวันนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอถึงแม้ฟอร์มทั้ง 2 ทีมจะไม่ค่อยดีนะครับเวสมาเนียฟอร์มนอกบ้านก็ยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาส่วนทออาคูเลลี่ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่พี่จัมโบ้เอเกมเนี้ยขอยิงลำแสงใส่นะครับผมเลือกเชียร์ที่เวสมาเนียยานะครับพี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่เลือกเชียร์ที่เวสมาเนียยาต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับผมตรงนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอเท่านั้นชอบก็ตามมาได้ไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับพี่จัมโบ้เอไม่ว่ากัน แล้วก็ก่อนจะจากกันไปพี่จัมโบ้เอฝากดูแลสุขภาพกันด้วยใส่แมสใส่ shield ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อยู่เป็นประจำเราต้องอยู่กับโควิดให้ได้และรอดพ้นมันให้ได้นะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกคน สวัสดีครับ
กราบสวัสดีโอแม่บองปะโอนกุ๊บกุ๊บคะเนียทุกท่านนะครับนะทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับเป็นทีเด็ดบอลประจำวันที่31สิงหาคมแล้วนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ตะแคงแตงบอลหยิบยกทีเด็ดบอลมาฝากเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน1ตัวด้วยกันเป็นคู่ระหว่างยอโคปิงเจอกับทางด้านซันสวานนะครับสำหรับคู่บอลคู่นี้นะครับฟอร์มเนี่ยนะครับของทางด้านทีมเจ้าบ้านกับทางด้านทีมเยือนวันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างสูสีกันเลยอันดับเนี่ยนะครับยอโคปิงอยู่อันดับที่7ส่วนซันสวานอยู่อันดับที่6นะฮะบอลคู่นี้นะฮะจากสถิติที่เคยเจอกันเนี่ยนะครับ4นัดหลังสุดเนี่ยนะครับ จากสถิติแล้วนะครับมีสูงแรกและก็สกอร์สูงนะฮะในนัดล่าสุดจบกันไปที่3ประตูรวมแล้วนะฮะนัดก่อนหน้านี้นะครับรวมกัน2ทีมเนี่ยนะครับจบสกอร์กันไป5เลยนะครับ5เม็ดเลยนะครับ สำหรับบอลคู่นี้วันนี้มาเจอกันนะครับในศึก สวีเดนนะฮะทุกท่านฟอร์มของทางด้านทีมเจ้าบ้านเนี่ยนะครับฟอร์ม10นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นการชนะ5เสมอ1แพ้4ถือว่าอยู่ในโซนกลางๆนะครับฟอร์ม2นัดที่ผ่านมานะครับก็เป็นการชนะ1แพ้1นัดด้วยกันนะครับทุกท่าน และก็ฟอร์มเล่นในบ้านเนี่ยนะครับ โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับเป็นการชนะรวดเลย4นัดติดนะครับของทางด้านทีมเจ้าบ้านยอนโคปิงนะครับแล้วก็จบสกอร์สูงยิงเยอะนะครับสำหรับทางด้านทีมเจ้าบ้านส่วนฟอร์มเนี่ยนะครับหลักๆของทางด้านทีมเยือนเลยเนี่ยนะครับก็ จะเป็นการเนี่ยนะครับฟอร์ม10นัดหลังสุดเนี่ยนะครับเป็นการชนะ5เสมอ2แพ้3นัดส่วนฟอร์มล่าสุดเนี่ยนะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้สวยนะฮะชนะ3นัดรวดเลยชนะทางด้านวาลานาโมมานะครับในนัดล่าสุดก็ชนะทางด้านยูเมีย FC มาในศึกสวีเดนซูเปอร์คัพนะครับทุกท่าน สำหรับเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยนะครับฟอร์ม10นัดเป็นการชนะ3เสมอ3แพ้4นะฮะสำหรับทีมเยือนวันนี้นะครับของทางด้านซันสวานเนี่ยตะเข่งเต็มบอลมองว่า เล่นเป็นทีมเยือนไม่ค่อยฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะจะสู้กับทางด้านทีมเจ้าบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่าฟอร์มของทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่าง ยอนโคปิ้งเนี่ยนะครับฟอร์ม10นัดเนี่ยนะครับเป็นการชนะถึง8นัดเลยถือว่าเล่นในบ้านนะครับเหนียวแน่นสุดๆเลยนะครับชนะ8และแพ้เพียงแค่2นัดเท่านั้นเองนะทุกท่านสำหรับวันนี้นะคู่บอลคู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านเรทราคากลางเปิดมาที่ราคาเสมอปัจจุบันเนี่ยไหลไปที่ราคาปอนะครับสำหรับวันนี้ตะเข่งเต็มบอลมองว่าโอกาสที่คู่บอลคู่นี้จะยิงกันและก็เป็นฝั่งทางด้านทีมเจ้าบ้านที่จะสามารถเอาชนะไปได้มีโอกาสความเป็นไปได้สูงกว่าและก็สำหรับบอลคู่นี้ตะเข่งเต็มบอลมองว่ามีโอกาสที่จะมี สกอร์สูงและก็สำหรับบอลคู่นี้สูงแรกเนี่ยตะเข่งเต็มบอลมองว่าโอกาสที่จะมีก็มีความเป็นไปได้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคู่บอลคู่นี้นะฮะสามารถแอดไลน์ K168 มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวนะคะ ประจำวันอังคารที่ 31 สิงหาคม 2564 กันนะคะ ทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวในวันนี้นะ ที่หยิบยกมาฝากเราบรรดา FC นะคะ ก็เป็นบอลสก็อตแลนด์ดิวิชั่น2 ค่ะ คู่ระหว่างนะคะเจ้าบ้านค่ะคาวเดนบีนะคะ ทีมอันดับที่ 7 เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมนะสแตนเลย์นะคะ ทีมอันดับที่ 10 ค่ะ ข้อมูลนะคะของทั้งสองทีมนี้เนาะอ๋ออย่าลืมนะคะเตะกันในเวลา 01:45 ของบ้านเรานะคะ แล้วก็ทั้งสองทีมนี้นะที่เคยพบกันมา 5 นัดนะคะ ก็เป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านคาวเดบินนะคะ ชนะไป 1 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 3 ค่ะ ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะ ที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดก็เป็นการชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เนาะส่วนค่ะทางด้านทีมเยือนอย่างนะคะสแตนเลย์นะคะ ผลงานค่ะของการเล่นนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดนะคะก็ยังไม่ชนะเลยเนาะเป็นการเสมอไป 2 และแพ้ไป 3 เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันนะของคู่นี้นะคะก็ต้องบอกว่าเปิดเรทมาที่เรทราคาเสมอค่ะแต่นะคะเรทราคาปัจจุบันเนาะเป็นทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างสแตนเลย์นะคะก็จ่ายน้ำล้นค่ะจ่ายน้ำไปที่ 1.09 เนาะแล้วก็เรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ 0.89 ค่ะส่วนนะคะทางด้านเจ้าบ้านนะคะคาวเดนบีนะคะเรทราคาล่วงหน้าเนาะก็จ่ายน้ำไปที่ 0.95 แล้วก็เรทราคาปัจจุบันนะคะก็จ่ายน้ำไปที่ 0.75 ค่ะฟอร์มการเล่นนะคะของทั้งสองทีมนี้นะก็ต้องบอกว่านะคะ5 นัดหลังสุดนะหรือว่านะคะนัดล่าสุดของเขานั้นนะก็เป็นการเสมอกันไปนะคะของทั้งคู่นะนี่เลยนะคะเจอกันมาก็เสมอกันไปนะฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสูสีและใกล้เคียงแต่อย่าลืมนะคะว่าทางด้านทีมเยือนอย่างสแตนเลย์นะผลงานนะคะของการเล่นนอกบ้านของเขานั้นนะไม่ คือยังไม่เคยชนะทางด้าน เจ้าบ้านเลยแม้แต่นัดเดียวนะ5นัดหลังสุดนะคะที่เจอมานะทำให้นะคะอิงดาวมองว่าน่าจะนะคะได้เปรียบทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่ทำผลงานในบ้านค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวค่ะเกมนี้นัดนี้นะคะอิงดาวมองว่าเนาะน่าจะเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านค่ะทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ของอิงดาวนะคะอิงดาวก็ขอเลือกเชียร์นะคะไปที่ทางด้านทีมคาวเดนบีนะคะที่เรทราคาเสมอนะแล้วก็อย่าลืมนะคะติด ปลายนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยนะอย่าลืมนะคะถ้าคู่นี้ผลสกอร์ออกมาเสมอกันนะยังไงนะคะเราก็มีกำไรที่เรทราคาเสมอแน่นอนเนาะก็อย่างที่บอกไว้นะคะถ้าสมาชิกท่านใดติดขัดปัญหาตรงไหนหรือว่าอยากจะทักคุยกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวก็สามารถทักไลน์หาอิงดาวได้ที่ @ing688 กันได้เลยนะคะก็ขอให้สมาชิก FC ค่ะเฮงๆรวยๆนะคะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ